กดติดตามกันก่อนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และอย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ช่องคนดีคือคนรักแมวด้วยนะครับ กด pause เพื่อสแกน หรือโอนตรงเพื่อสนับสนุน ไม่ทันยังไงใต้ description มี ขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนคนดีคือคนรักแมวนะครับ C'tan หรือ Star God หรืออินเกียในภาษาของ Aeldari ว่ากันว่ามันอุบัติขึ้นมาพร้อมๆกับจักรวาลไม่มีรูปร่างคล้ายกับพลังงานหรือมวลก๊าซแต่มันไม่ใช่พลังงานหรือกลุ่มก๊าซนะครับมันแค่คล้ายจะเป็นอย่างนั้นเฉยๆ C'tan มีจิตสำนึกรู้และความต้องการคอยดูดกลืนพลังงานจากดาวฤกษ์เป็นอาหารดูไปดูมา C'tan มันคล้ายจะเป็น god แห่งจักรวาลรูปธรรมครับเหมือน god ของมิติ Warp ที่เป็นพวก Chaos นั่นแหละ C'tan ตัวนี้นี่ Necron จะเรียกว่า Nightbringer ส่วน Eldar จะเรียกว่าอาซาโครอสคนรักแมวขอเรียกว่า Nightbringer ไปเลยนะครับ Nightbringer ถูกขนานนามหลายฉายาครับไม่ว่าจะเป็น Star God of Death เทพแห่งความมืดเทพผู้ทำลายเทพแห่งความหวาดกลัวว่ากันว่า Nightbringer เป็น C'tan ที่กำเนิดขึ้นมาในจักรวาลเป็นตัวแรกและทรงพลังที่สุด จากพงศาวดารของ Necron ได้บันทึกไว้ว่า Nightbringer เป็นยมทูตที่หิวกระหายกลืนกินความเจ็บปวดและความขมขื่นของทุกเผ่าพันธุ์รวมถึงระบบดาวต่างๆทำให้หลายอารยธรรมในยุคนั้นต้องล่มสลายไปด้วยอำนาจของมันแม้แต่ Necron ที่ทรงพลังยังต้องหวาดกลัวไอสัตว์เล่าไม่หมดนี่หว่ามึงก็บอกไปสิวะบอกไปเลยว่าหลายอารยธรรมที่ล่มสลายไปก็เพราะว่า Necron ฝากตัวรับใช้เป็นขี้ข้า Nightbringer เกณฑ์สิ่งมีชีวิตทั่วจักรวาลมาประเคนให้มันแดกจากพงศาวดารชิ้นนี้ทำให้เราได้รู้ว่า C'tan ไม่ได้แดกแค่พลังงานอย่างเดียวครับมันแดกกระแสอารมณ์และจิตวิญญาณด้วยซึ่งไม่ได้ต่างจากเทพเคออสในมิติวอร์ปเลย และ Webway ของ Old Ones ที่นอกจากจะใช้กระโดดข้ามจักรวาลได้มิติภายในนั้นยังเป็นมิติว่างถ้ามองในมุมของ Nightbringer Webway ก็เหมือนถุงที่สามารถเก็บของแซบของนัวจากจักรวาลรูปธรรมไปใส่ไว้ข้างในแบบที่ตัว Nightbringer เองไม่สามารถเสือกได้นี่อาจจะเป็นสาเหตุที่ Nightbringer ไม่ชอบขี้หน้า Old One ก็เป็นไปได้ครับคือหวงของกินนั่นแหละ กลับมาที่ยุค 60 ล้านปีก่อนปัจจุบันในเกมคือช่วงที่มันมาปอกลอกชาวเนคอนเทียที่ดาวเฮโลเนี่ยคือมันมาเป็นแก๊งนะครับมากันหลายตัวเลยบางตัวทำหน้าที่สื่อสารหลอกล่อบางตัวทำหน้าที่แสดงอภินิหารบางตัวก็ย้ายมาเข้าร่างที่เป็นมังกรเพิ่มแสนยานุภาพให้กองทัพนะผีในการสู้กับ Old One และ Nightbringer คือตัวหัวหน้าของพวกเทพมิจฉาชีพพวกนี้นั่นเองครับ ต้องเท้าความก่อนนะครับว่าดาวเฮโรของชาว Necron เนี่ยมันอยู่ในระบบสุริยะที่ดาวฤกษ์ของมันเริ่มโตจนสร้างผลกระทบทำให้ชาวเนคอนเทียเป็นโรคร้ายซึ่งตัว Nightbringer แรกๆก็ไม่ได้สนใจความเป็นอยู่ของสิ่งมีชีวิตเล็กๆพวกนี้ครับ Nightbringer มันสนใจแค่พระอาทิตย์ดวงโตๆของระบบดวงดาวนี้มากกว่ามันเลยเข้าไปทำการดูดซับพลังงานจากดวงอาทิตย์ขอเรียกดวงอาทิตย์นะจะได้เข้าใจง่ายๆพอพระอาทิตย์โดนดูดพลังงานออกความร้อนแรงของดวงอาทิตย์ก็ลดลงชาวเนคอนเทียที่ควรจะตายห่านจากปรากฏการณ์ดาวฤกษ์ในระบบตัวเองแผดเผาก็มีชีวิตอยู่ต่อแต่พลังงานจากดวงอาทิตย์เนี่ยมันรสชาติเดิมๆครับ Nightbringer แดกสิ่งนี้มาตั้งแต่จำความได้พอมันเริ่มเบื่อมันก็มองมาที่สิ่งมีชีวิตในระบบสุริยะนี้ซึ่งนั่นก็คือชาวเนคอนเทียในดาวเฮโรใกล้ๆนี่เองในใจก็อยากรู้ว่าพลังงานจากสิ่งมีชีวิตมันจะรสชาติเป็นแบบไหนต่อมา Nightbringer ก็เลยไปชวนเพื่อนๆ C'tan มาแก๊งคอลเซ็นเตอร์ปอกลอกชาวเนคอนเทียนั่นเองครับ พอได้ชิมนิดนึงก็ค้นพบว่าพลังงานจากสิ่งมีชีวิตแม่งอูมามิกว่าพลังงานจากดาวฤกษ์สัสๆเลยพวกแก๊ง C'tan ที่นำโดย Nightbringer ก็เลยล่อลวงชาวเนคอนเทียโดยการสอนวิทยาการหลอมโลหะ Necromis คือถ้าคนรักแมวเข้าใจไม่ผิด C'tan ไม่สามารถสร้างสรรค์ได้ครับทำลายได้อย่างเดียวมีความเป็นเทพผู้ทำลายเลยยืมมือเผ่าขี้โรคพวกนี้สร้างนู่นสร้างนี่ปิดฉากด้วยการหลอกแดกร่างเก็บแค่ความทรงจำกับ skill การใช้ชีวิตไปใส่ในร่างหุ่นนะผีเพื่อเอามาเป็นขี้ข้าเกณฑ์ชีวิตในระบบดาวอื่นๆมาให้มันแดกจากที่กินเพื่ออยู่โดนเนคอนเทียเข้าไปถึงกับเปลี่ยนไปแดกเพื่อลิ้มรสชาติกันเลยทีเดียวครับ แล้วก็เป็น Nightbringer นี่แหละครับที่ลงมาประทับร่างหุ่น Necromet เป็นตัวแรกแล้วก็ออกไปบู๊ที่แนวหน้ากับ Old One สู้กับเทพ Khaine ที่เอลด้าอัญเชิญมาหลังจากสงคราม War in Heaven ที่เป็นการตีกันระหว่าง Necron ที่นำโดย C'tan แก๊งคอลเซ็นเตอร์และคล็อกกับเอลด้าที่นำโดย Old One จบลงต่อด้วย Necron เซตหยอก C'tan นายตัวเองจับเทพแก๊งคอลเซ็นเตอร์พวกนี้แยกส่วนทั้งแก๊ง มันมีสิ่งหนึ่งครับที่คนรักแมวเข้าใจผิดมานานและอยากจะชี้แจงตรงนี้คืออันนี้คือค้นพบเองเลยนะไม่มีใครทักเลยคือคนรักแมวเข้าใจว่า Old One สร้างเบนบอยเบนบอยสร้างคล็อกและคล็อกก็ตีกันเองจนวิวัฒนาการย้อนกลับกลายเป็น Orc ความจริงไม่ใช่นะครับ Old One สร้างคล็อกส่วนเบนบอยคือคำเรียก Old One ในสไตล์ Orc เบนบอยก็อาจจะเป็น Old One นั่นแหละ หลังจากถูก Necron หันปืนเข้าหาหัวนาย Nightbringer ก็ถูกผนึกไว้บน Tomb Ship ระดับ Dane Class ยาน Dane Class นี่จัดว่าเป็นยานพิฆาตของเผ่า Necron ที่ใหญ่ที่สุดนะครับซึ่งความใหญ่โตของมันก็ทำให้ยาน Dane Class ถูกขนานนามว่าเป็น Tomb Ship ประเภทลอยฟ้ากันเลยทีเดียวก่อนที่ยานลำนี้จะโหม่งดาวที่ชื่อว่าพาวนิสและการพุ่งชนของมันก็ทำให้ทั้งยานทั้ง Nightbringer ที่ถูกผนึกฝังอยู่ใต้ดินลึกลงไปกว่า10 กิโลเมตรจากพื้นผิวอันนี้คือสมัยโบราณนะครับ ตัดมาที่สหัสวรรษที่ 40 ดาวพาวนิสก็กลายเป็นหนึ่งในอาณานิคมของจักรวรรดิมนุษย์ Imperium of Man และดาวดวงนี้ก็ถูก Drukhari Eldar วิตฐานเข้าโจมตีครับ พวก Dark Eldar พวกนี้เชื่อว่า Nightbringer ที่อยู่ใต้ผิวดาวดวงนี้จะสามารถให้พลังกับพวกมัน ในการจับเผ่ามนุษย์จำนวนเป็นล้านๆไปเป็นทาสสนองตัณหาตัวเองได้ ในขณะที่ฝั่งมนุษย์แม่งก็ไม่รู้ส้นตีนอะไรเลยครับ ว่าใต้พื้นที่ตัวเองอาศัยอยู่ตายเกิดตายเกิดมาหลายชั่วอายุคนเนี่ย มี C'tan ถูกผนึกไว้เบื้องล่าง แม่งรู้จัก C'tan หรือเปล่าก็ไม่รู้ พอเอลด้าวิตฐานก่อเรื่อง Inquisitor แม่งก็จะสั่ง Exterminatus ทันทีครับ ไม่รู้ว่ารีบหรือแค่กลัวถูกจับไปเป็นจำเลยรัก ถูกเซ็ตหย่อเช้าเย็นเช้าเย็นตูดบานอยู่โคโมแรก แต่ฝั่งทหารก็เบรกว่า Drukhari เฉยๆมึงต้องทำขนาดนี้เลยเหรอ ฝั่งทหารก็เลยส่ง Space Marine ลงไปในจุดที่เอลวิตฐานพวกนี้มันพยายามขุด แต่ก็สายไปแล้วครับ เพราะเอลด้าวิตฐานแม่งไขกุญแจเปิดผนึกให้ Nightbringer ออกมาแล้วเรียบร้อย ค่า sanity ที่อยู่ในนิยายเรื่องอื่นแม่งก็มีผลทันที เมื่อ Space Marine เจอกับ C'tan นี่ขนาดอยู่ในร่าง Necrodermis นะ เจอแบบร่างนามธรรมเข้าไปนี่แม่งจะขนาดไหน จนสุดท้ายตัวหัวหน้าของ Space Marine หน่วยนั้นก็ต้องเอาระเบิดต่อต้านยานเกราะมาเขวี้ยงใส่ แต่จนแล้วจนรอด Nightbringer ก็หนีไปได้ครับ แถมไม่รู้ด้วยว่ามันจะกลับมาสร้างความชิบหายอีกเมื่อไหร่ในจักรวาล grimdark แห่งนี้ เมฟิแลน Deceiver เป็น C'tan แก๊งคอลเซ็นเตอร์ตำแหน่งเกลี้ยกล่อมหลอกล่อเป็นนกต่อหลอกเหยื่อให้ตายใจครับ มันใช้วิธีบางอย่างเข้าติดต่อกับชาว Necrontyr โทรติดก็ขายตรงให้สัญญาโดยโฆษณาว่า ถ้าเข้ากับ C'tan C'tan จะให้ชีวิตอมตะนะ แต่ขั้นแรกต้องทำภารกิจก่อน เป็นภารกิจทำน้อยแต่ได้มาก ต้องทำนู่นทำนี่นั่นก่อนสุดท้ายจะได้ชีวิตอมตะเป็นผลตอบแทน พอชาว Necrontyr คล้อยตาม The Flayer ก็จะเข้ามาสมทบครับ The Flayer หรือแลนดูกอร์ The Flayer ตัวนี้เป็น C'tan ที่ทำหน้าที่ตบทรัพย์ครับ ก็อย่างที่บอกในคลิปที่แล้วคือพวก C'tan เนี่ยไม่สามารถสร้างอะไรขึ้นมาได้ครับทำลายได้อย่างเดียว สิ่งที่จะให้ได้ก็มีแต่สิ่งที่จับต้องไม่ได้ เช่นความรู้ และโลหะ Necrodermis กับเครื่องย้ายร่างก็เป็นความรู้ที่ The Flayer ถ่ายทอดให้นั่นเองครับ เอาง่ายๆ คือหลอกเขาไม่พอยืมมือเขามาสร้างของปอกลอกตัวเองอีกต่างหาก แม่งมิจฉาชีพระดับเทพของจริง ว่ากันว่า skill เกลี้ยกล่อมของ Deceiver เนี่ยแม่งเป็นภัยคุกคามแม้แต่ C'tan ด้วยกันเองเลยครับ และช่วงท้ายๆก่อนที่จะถูก Necron เซตยอหักหลังเนี่ย Nightbringer กับ Dagon แม่งเริ่มแดก C'tan ด้วยกันเอง แถมค้นพบว่าแซบกว่าสิ่งมีชีวิตที่ทรงภูมิในดาวเคราะห์อีก แล้วก็เป็น Deceiver C'tan นกต่อนี่แหละครับที่เป็นคนหลอกให้แดกพวกเดียวกัน เป็นคำตอบที่ว่าจักรวาลที่กว้างใหญ่ไพศาลทำไมหลักฐานการมีอยู่ของ C'tan เทพแห่งจักรวาลรูปธรรมถึงมีแค่ 4 ตัว หลักฐานมีแค่3สิ หลักฐานของ Nightbringer อยู่ที่ดาวพาวนิช Nightbringer ถูก Drukhari เอลดาวิตฐานปลุกขึ้นมาในยุคสหัสวรรษที่ 40 ก่อนจะหนีหายไป ส่วน Dragon ก็อาจจะเป็นร่างจริงของ Machine God ถูกคุมขังอยู่ที่ดาวอังคาร และ Deceiver ก็มีเศษที่ Necron เอามาทำอาวุธมหาปลัยแต่ The Flayer ตัวปอกลอกต้นเหตุของการสร้างโลหะ Necrodermis และเครื่องย้ายร่าง ว่ากันว่ามันถูกน้าผีทำลายหายไปเลยครับ น่าจะแค้นจัด แล้ว C'tan นอกแก๊งล่ะ แน่นอนมันอาจจะถูก Nightbringer กับ Dragon แดกไปหมดแล้วก็เป็นไปได้ มันมีคอนเสิร์ตแสงสีเสียงลำเรื่องต่อกรของฮาร์ลีควินเอลด้าหน้ากากบันเทิงศิลป์เรื่องหนึ่งครับ ว่าด้วยท้องเรื่องเซโกลัสเทพกะล่อน เป็นเรื่องราวของเซโกลัสเทพหัวเราะหลอกให้ C'tan ตัวหนึ่งแดก C'tan ด้วยกันเอง โดย C'tan ตัวนั้นมีชื่อว่าเอาเซเดอร์ครับ แดกไปแดกมาเอาเซเดอร์แม่งเกิดสติแตกวิ่งเตลิดหนีหายไปจากกาแล็กซี่ลำเรื่องต่อกรเรื่องนี้จบด้วยคำทำนายที่ว่าวันหนึ่งถ้าเอาเซเดอร์หายบ้าแล้วก็กลับมา มันจะได้ครองจักรวาล Craftworld บอกปลาบูตีนกีบเป็น last boss เอลด้าหมอลำซิ่งก็บอก C'tan เป็น last boss C'tan ปะทะปลาบูตีนกีบเนี่ยใครจะชนะล่ะทีนี้ สงสารมนุษย์จังเลยไม่มีคำทำนายเท่ๆเหมือนเผ่าอื่น จากลำเรื่องต่อกรเรื่องนี้มันก่อให้เกิดทฤษฎีขึ้นมากมาย ไม่ว่าจะเป็น 1. เซโกลัสอาจจะเป็น C'tan Deceiver โดยเอาเซเดอร์ในหมอลำอาจจะเป็น Nightbringer ด้วยความเหมือนหลายๆอย่างเช่น ผู้ใดก็ตามที่จิตใจไม่เข้มแข็ง มองไปที่ Nightbringer แม่งจะกลายเป็นบ้าเอาเซเดอร์ก็มองแล้วเป็นบ้าเหมือนกัน แต่ก็มีความขัดแย้งหลายอย่างครับ เพราะประวัติศาสตร์ 60 ล้านปี Nightbringer แดกพวกเดียวกันก็จริง แต่ไม่ได้เป็นบ้า และตัว C'tan Deceiver ในแก๊งตอนนี้ก็เป็นหนึ่งในเศษ C'tan อาวุธมหาปลัยของ Necron ไปแล้ว ฉะนั้น C'tan Deceiver ตัวที่ร่วมแก๊งคอเซนเตอร์กับเซโกลัสเทพหัวเราะมันเป็นคนละตัวกันแน่นอนครับ แต่เซโกลัสจะเป็น C'tan ประเภท Deceiver ตัวอื่นที่ไม่ได้ร่วมแก๊งคอเซนเตอร์หรือเปล่า อันนี้ก็ลองไปคิดดูกันเอานะครับ และอีกทฤษฎีหนึ่งก็คือไทรานิดที่ออกตระเวนแดกดวงดาวต่างๆอยู่เนี่ยอาจจะมี C'tan เอาเซเดอร์อยู่เบื้องหลังก็เป็นไปได้ ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆ บทสรุปสุดท้ายของจักรวาลนี้คงหัวโล้นทั้งหมดด้วยฝีมือไทรานิดและหลังจากนั้นเอาเซเดอร์ก็จะกลับมาเป็นผู้ปกครองจักรวาล แต่ก็ฟังหูไว้หูนะครับจักรวาลนี้ขนาดคำทำนายยังเชื่อไม่ได้ อันนี้คือมาจากหมอลำเรื่องต่อกลอนของเอลด้าหน้ากากเท่านั้น แต่จะบอกว่าไร้สาระเลยมันก็ไม่ได้อีก เพราะปัจจุบันในเกมที่รวบรวมความรู้ทั้งหมดทั้งสิ้นในจักรวาล ตั้งแต่ยุค 60 ล้านปีจนถึงปัจจุบันมันก็มีแค่ Black Library ของฮาร์รี่ควีนเท่านั้น ขออีกเรื่องหนึ่งครับ ไอ้เผ่าปลาบูแคมป์สไนเนี่ย มันจะเป็น last boss จริงๆเหรอวะท่านผู้ชม โดนแอสตาติสถมน้ำลายใส่เฉยๆก็ตายเนี่ยนะ last boss ย้อนกลับไปเมื่อ 60 ล้านปีก่อนปัจจุบันในเกม สงคราม War in Heaven ที่นะผีตีกับ Old One เนี่ย ช่วงแรกๆวิทยาการนะผียังไม่โกงขนาดที่เราเห็นใน Tomb World นะครับ Necron ช่วงนั้นมียานออกอวกาศได้ ปืนก็ยิงได้แบบไปวัดไปวา ยังดีที่ร่างกระดูก Necrodermis มันอมตะ แต่ฝั่ง Old One เนี่ยมีเอลด้าที่พลังจิตมหาศาล แถมยังสามารถอัญเชิญ Khaine เทพแห่งสงครามมาช่วยสู้ได้ แล้วก็มีครอกที่ฉลาดและแข็งแกร่ง รวมถึงวิทยาการทางทหาร จากลิงอุลังอุตังอวกาศโจเคโร การที่จะต้องต่อสู้กับ Old One พร้อมทายาทโคตรอภินิหารขนาดนี้ เห็นได้ชัดเลยครับว่าร่างนะผี Necrodermis อย่างเดียวแม่งไม่พอ ฝั่ง Necron ที่นำโดย Nightbringer ก็เลยแก้เกมด้วยการสร้างเสา Blackstone เสา Blackstone นี่สามารถลบล้างพลังงาน warp ได้นะครับ แล้วพวก Necron ก็เอาเสาอันนี้ไปตั้งไว้ที่ดาวอาณาเขตทุกดวง รวมถึงสร้างหุ่น Necrodermis รูปแบบมังกรขึ้นมา และอัญเชิญ C'tan ตัวหนึ่งมาเข้าหุ่นมังกรตัวนี้ ว่ากันว่ามังกรตัวนี้แม่งเก่งเรื่องเทคโนโลยีมากครับ เหล็กแป๊บธรรมดานี่แม่งกึงเป็นปืน M16 ได้เลย บวกกับภูมิปัญญาหลอมโลหะ Necrodermis ของ C'tan ตบซับ The Flayer ทำให้พวกอาวุธโคตรโกงของ Necron เกิดขึ้นมาด้วยฝีมือของดราก้อน C'tan นักกึงปืนตัวนี้นี่เอง และเมื่ออยู่ในอาณาเขตของเสา Blackstone ที่สามารถลบล้างพลังงาน warp ได้ เอลด้าแม่งก็กลายเป็นแค่เผ่าหูยาวหน้าเกาหลีถือปืนธรรมดา คล็อกก็เป็นแค่ไอ้บ้ากล้าม จริงๆ คล็อกเนี่ยเด่นเรื่องพลังจิตนะครับ เป็นจอมพลังที่สามารถใช้พลังจิตได้ signature ของ Old One นั่นแหละครับ สร้างอะไรก็เติมพลังจิตให้ ส่วนโคตรพ่อ Old One เนี่ยก็เป็นแค่ไอ้เหี้ยคางคกแก นั่งสับผงกอยู่บนเก้าอี้ กลับกันทางฝั่งนะผีนี่แม่งถืออาวุธโคตรโกงจากการถ่ายทอดวิทยาการ กึ่งปืนกึ่งมีดกึ่งคทามาจากดราก้อน แถมอาวุธพวกนี้ทรงพลังโดยไม่ต้องใช้พลังงานจาก warp เลย เป็นเทคโนโลยีล้วนๆ 100% ทำให้สุดท้ายสงคราม War in Heaven ฝั่ง Necron ที่นำโดย C'tan แก๊งคอเซ็นเตอร์ ก็สามารถเอาชนะ Old One ได้ครับ คนรักแมวเจอข้อมูลมังกรตัวนี้อยู่ 3 ที่ครับ คือฝั่งเอลด้า Necron แล้วก็มนุษย์ คนรักแมวขอเล่าไปทีละเผ่าโดยเริ่มจากเนื้อหาสั้นๆ ไปเนื้อหายาวๆ แล้วค่อยมาประกอบกันทีหลังเอานะครับ ขอเริ่มจากฝั่งเอลด้าก่อน ฝั่งเอลด้ามันมีนิทานครับ เป็นนิทานเลยนะ เกี่ยวกับแมกกิราดอสหรือ void dragon มังกรแห่งหายนะ ที่จะทำลายทุกสิ่งเป็นสัตว์ประหลาดมังกรที่ได้ชื่อว่าเป็นสิ่งที่มีอำนาจทำลายล้างที่ทรงพลังที่สุดในจักรวาล และที่สำคัญไอ้แมกกิราดอสหรือ void dragon ตัวนี้แม่งไม่มีวันตายครับทำได้อย่างมากก็แค่ผนึกมันเอาไว้เท่านั้น และการจะผนึกมันก็ต้องใช้ของวิเศษตามสไตล์นิทานกระครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย มาที่ฝั่ง Necron กันบ้างครับย้อนกลับไปยุค 60 ล้านปีอีกรอบหนึ่งช่วงที่น้าผีหันปืนเข้าหาหัวนายวิธีที่น้าผีจัดการกับ C'tan Dragon คือ Necron เอาหิน Blackstone มาทำเป็นสร้อยคล้องคอครับพอเอาสร้อยที่ว่าคล้องคอ dragon สำเร็จจุดอ่อนของมันก็จะเปล่งแสงขึ้นมาทำให้น้าผีรู้ว่าจะต้องโจมตีตรงไหนพอจัดการได้ก็ทำการผนึกแบบแยกชิ้นส่วนแล้วก็กระจายไปเก็บไว้บน Tomb World ต่างๆทั่วจักรวาล ต่อมาในสหัสวรรษที่ 41 เศษของมังกรตัวนี้ชิ้นหนึ่งก็ได้หลบหนีออกจากผนึกเป็นแค่เศษๆนะครับพอหลุดออกมาแม่งก็ตะเวนหาเศษที่เหลือจนดาวนะผีที่กำลังนอนฝันสบายใจอยู่ก็โดนแดกนับสิบสิบดวงแต่สุดท้าย Necron ก็เอาไอ้เศษมังกรที่หนีออกมากลับไปผนึกไว้เหมือนเดิมสำเร็จครับ มาที่มังกรของทางฝั่งมนุษย์บ้างครับคือดาวอังคารสำนักงานใหญ่ของเด็กช่าง Adeptus Mechanicus เนี่ยมันจะมีพื้นที่อยู่โซนหนึ่งครับเป็นสถานที่ที่เรียกว่า Noctis Labyrinth ซึ่งพื้นที่ตรงนั้นจะเป็นภูเขาสูงต่ำสลับกันคล้ายเขาวงกตซึ่งเขตนี้นี่เป็นเขตห่วงห้ามนะครับแม้แต่ Tech Priest ก็เข้าไม่ได้ด้วยเหตุผลก็คือทางจักรวรรดิอ้างว่าพื้นที่ตรงนี้มันมีการปนเปื้อนด้วยรังสีหรือไม่ก็สารเคมีบางอย่างที่ตกค้างมาจากสงครามยุครวมชาติซึ่งไอสารตัวนี้แม่งเป็นอันตรายกับทั้งคนแล้วก็เครื่องจักรกันเลยทีเดียวด้วยความที่ Tech Priest มันฟังข้อมูลอันนี้แล้วกลัวรถถังหุ่นยนต์ของมันเข้าไปแล้วจะท้องเสียดีไม่ดีนี่อาจจะขี้แตกตายไปเลยก็ได้พื้นที่แห่งนี้เลยไม่มีใครลุกล้ำกลายเป็นสถานที่รกร้างในที่สุดครับ ซึ่งความจริงแล้วมันไม่มีสารตกค้างส้นตีนอะไรพวกนี้หรอกครับความจริงแล้วพื้นที่ตรงนี้มันเป็นพื้นที่คุมขังมังกรตัวหนึ่งเป็นมังกรที่อยู่ภายใต้การดูแลของดาเรียไซเทราว่ากันว่ามังกรตัวนี้เนี่ยแหละครับที่มาเข้าฝันคนดาวอังคารให้สร้างนู่นสร้างนี่ช่วงที่อาศัยอยู่ใต้ดินในยุคแห่งความขัดแย้งเกิดเป็นเขาแมคคานิคัสขึ้นมาส่วนมังกรตัวนี้มันถูกขังที่นี่ได้ยังไงต้องย้อนกลับไปสมัยสหัสวรรษที่2สหัสวรรษที่2เลยนะนับเป็นคศก็ปีระหว่าง 1,000 ถึง 2,000 ใกล้ๆกับปัจจุบันของเราเลยครับ ตอนนั้นเนี่ยจักรพรรดิเป็นแค่วณิพกพเนจรพกดาบเดินทางเหมือนจอมยุทธในหนังจีนและจักรพรรดิก็ได้ต่อสู้กับมังกรตัวหนึ่งและผนึกมันไว้ที่ดาวอังคารครับโดยมอบหมายให้ดาเลียไซเทล่าและพรรคพวกดูแลปัจจุบันในเกมสหัสวรรษที่ 41 นี่ดาเลียแม่งยังไม่ตายนะครับจัดว่าอายุยืนมากโดยมังกรตัวนี้มีข้อสังเกตหลายอย่างครับไม่ว่าจะเป็นเกล็ดที่มีลักษณะเป็นโลหะแต่กระเพื่อมได้เหมือนของเหลวที่ดูยังไงยังไงมันก็เป็น Necrodermis ชัดๆแถมตอนตีกับจักรพรรดิแม่งก็ตีกันแบบต่อยมังกรขึ้นฟ้ากระเด็นไปถึงดาวอังคาร แล้วก็มานัวเนียกันตรงอวกาศระหว่างโลกกับดาวอังคาร แสดงว่ามังกรตัวนี้อยู่บนอวกาศแม่งก็ไม่ตายครับ แถมบินแบบเชี่ยวชาญมากๆ ราวกับว่ามันเคยอาศัยอยู่ในอวกาศมาก่อน ส่วนจักรพรรดิที่กระโดดจากโลกไปตีซ้ำบนอวกาศเนี่ย คนรักแมวจะละไว้ในฐานที่เข้าใจละกัน จากคำพูดของดาเลียที่ทำหน้าที่เฝ้ามังกรมาหลายพันปี ดาเลียบอกว่าเดิมทีไอ้มังกรตัวนี้มันกินดวงดาวเป็นอาหารครับ มันเป็นสิ่งที่เก่าแก่ที่ครั้งหนึ่งเคยปกครองจักรวาลมาแล้ว แต่ภายหลังมันก็ตีกันเอง และมังกรตัวนี้ก็ถูกผนึก ฟังยังไงยังไงมันก็เป็นความสัมพันธ์ของ Necron กับ C'tan แก๊งคอเซ็นเตอร์ชัดๆ ไม่รู้ว่ามังกรดาวอังคารมันจะเป็น C'tan เลย หรือว่ามันเป็นแค่เศษชิ้นใหญ่ๆ ชิ้นหนึ่ง แต่ C'tan Dragon สมัย 60 ล้านปี แม็กคิราดอสหรือ void dragon ของเอลดาและมังกรแห่งดาวอังคารของมนุษย์มันคือตัวเดียวกันแน่นอน และถ้ามันเป็น Machine God จริงๆ โดนจักรพรรดิกระทืบจนหมอบขนาดนี้ จะถือว่าตำแหน่ง Machine God ต้องตกเป็นของจักรพรรดิหรือเปล่า อันนี้ก็อยู่ที่คนจะตีความครับ